สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริกรจินดานครม สี่หนึ่งสอง เลขที่ สามสิบ ค่ะ จะมาพูดเรื่องบทนำเคมีเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต แรงมีแรงในโมเลแรงในโมเลกุลและแรงระหว่างโมเลกุล แรงในโมเลกุลมีพันธะไอออนิก พันธะโควาเลนต์และพันธะโลหะ แรงระหว่างโมเลกุลมีพันธะไฮโดรเจนและแรงแวนเดอร์วาลส์ สารอนินทรีย์มีน้ำและแร่ธาตุ น้ำเป็นตัวทำละลายที่ดี เป็นตัวกลางในการลำเลียงสารที่ดี มีขั้ว มีความร้อนแฝงสูง มีความร้อนจำเพาะสูง แร่ธาตุมีทั้งในพืชและสัตว์ สารอินทรีย์มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิปิด นิวคลีอิกแอซิด และวิตามิน คาร์โบไฮเดรตมีธาตุคือ ซี เอช โอ มีโมโนเมอร์คือโมโนแซคคาไรด์ โพลิเมอร์คือโพลีแซคคาไรด์ โปรตีนมีธาตุคือ ซี เอช โอ เอ็น มีโมโนเมอร์คือ amino acid มีโมโนมีโพลิเมอร์คือโพลีเปปไทด์ ลิปิดมีธาตุคือ ซี เอช โอ โมโนเมอร์คือไตรกลีเซอไรด์ ไม่มีโพลิเมอร์ นิวคลีอิกแอซิดมีธาตุคือ ซี เอช โอ เอ็น พี โมโนเมอร์คือนิวคลีโอไทด์ โพลิเมอร์คือโพลีนิวคลีโอไทด์ วิตามินมีธาตุคือ ซี เอช โอ มีโมโนเมอร์คือ บี ดี เอ ดี อี เค ไม่มีโพลิเมอร์ ขอบคุณค่ะ